โอ้ส่วนโต๊ะ อาดคักแท้ มานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ประเทศต่างประเทศนะครับพี่น้องมากินขนมจีนน้ำยากะทิกันนะครับพี่น้องซื้อเข้ามานะครับพี่น้อง มีแค่นี้พี่น้องขนมจีนลูกชิ้นแต่ไม่มีตีนไก่นะพี่น้อง ผักเขาก็มีแค่นี้พี่น้องอันนี้ผักของเขานะอันนี้ผักเราซื้อมาพี่น้อง มีกระเจี๊ยบมีเนี่ยดอกดอกดอกหอมนะพี่น้องเนาะดอกหอมอืม แล้วก็มีมะระด้วยนะพี่น้อง มีใบแมงลักแล้วก็มีใบมีใบแมงลักก็มีมีนี่พี่น้องใส่โรยโรยด้วยกันเลย กระหล่ำ มือกระหล่ำแล้วก็มี กระหล่ำแล้วก็มีผักเออถั่วงอกนะครับพี่น้อง เตรียมชามเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศเด้อทานด้วยกันครับพี่น้อง พี่น้องใส่เต็มชามเลยบัดทีนี้ นะ โอ้สกินบดบ่พี่น้อง โอ้เยอะเลยขนมจีนกะทิ แต่ไม่มีตีนไก่นะพี่น้องใส่เลยลูกชิ้น ตำเนื้อปลาใส่พี่น้อง ว้ายพี่น้องล้นจานแล้ว อันนี้ใบใบแมงลักนะพี่น้อง ภาษาอีสานเรียกอะไรเนาะลืมอีกแล้ว ภาษาไทยเรียกใบแมงลักนะพี่น้องเนาะ ก็ยังผักอะไรไม่รู้หรือผักอีตูบ่ผักอะไรอะ จำไม่ได้ใช่หรือเปล่าไม่รู้ มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้อง ทานมาพี่น้อง อย่าทานข้าวชวนพี่น้องทานขนมจีนนะคะ อืม แซ่บพี่น้อง ผักกระเจี๊ยบ ไม่หรือเปล่าไม่รู้พี่น้อง อืมกันโต๊ะ ยังบอกอันนี้ผัดหมี่นะพี่น้อง ซื้อเข้ามาพี่น้องเจ้านี้ทำอร่อยมากเลย ข้าวเส้นเล็กผัดนะพี่น้อง อร่อย อืม เออมาละ อืม กัดไปแก่พี่น้อง แก่มันแก่ เอาจะเอามีดมาปาดไปหน่อย โอ้ยคือหก กระเจี๊ยบ กินยากนะพี่น้อง กินมือนี่แป๊บเดียวนะพี่น้องเนาะ ต้นหอม หามีดมากิน มะระชนกก่อน มันต้องอย่างนี้พี่น้องมันแก่แล้วเนี่ยกัดไม่ได้อ่ะอืม อ่านี่กัน ว้าไม่ละกิโลแก่จังเลยอืม เอาอย่างนี้เลยพี่น้องอ่ะเอาแต่นี้เพราะมันแก่พี่น้องกินได้ทิ้ง ไม่มีอันอ่อนเลยพี่น้อง เท่านั้นแหละ ผักพี่น้อง ใส่หลายๆนี่ ให้หมดเลยเอาของเขามาอันนี้ให้เขาให้ให้มา อันนี้ผักเราดอกหอมน่ะ ดอกหอมกับไอ้ ก็ให้ใบแมงลักมากับไอ้กระหล่ำกับถั่วงอกหยิบเองเราหยิบมาแค่นี้เลย นี่ของเรา น้องดูโอ้โห ไม่ได้กินขนมจีนนานมากเลยนะพี่น้อง วันนั้นกินรอบหนึ่งพี่น้องได้ไหม เห็นว่าหลายวันแล้วนะ อืม หอม ม้วนม้วนพี่น้อง นะ หอม นี่ดอกหอมไม่เข้ากันเลยนะพี่น้องอร่อย ผักก็มีเท่านี้แหละ โอ้โหสุดยอดพี่น้อง อืม ดอกหอมมันก็เผ็ดเหมือนกันนะพี่น้องแต่อร่อยเนาะ จับมือมือมันมันแสบพี่น้องมือมัน ทำงานอะไรมันโดนโน่นโดนนี่มันเลยจับไม่ได้โอ้ถ้ากินกับมือเนี่ยอร่อยนะพี่น้องเนาะ มันจะมาแล้วแก่ๆ ดอกหอมอ่อนกรอบกรอบดีพี่น้อง อืม ม้วนอย่างนี้เลย อืมขนมจีน อืมเข้ากันปานยางพี่น้อง ลูกชิ้นปลา เอาชิ้นมาสี่ลูก ตำเนื้อปลาใส่ มะระมันเก๋มันกินละ ไปงั้นละ ผมด้วย เห็นไอ้ลูกเดียว ถ้ายอดมันอร่อยพี่น้อง อืม อร่อย นะ ขนมจีน เจ้านี้ทำยากที่อร่อยมากพี่น้อง ดู ดอกหอมมันเผ็ดเผ็ดพี่น้อง จับพี่น้อง จับหลาย อืม หมดชาม ชามสุดท้ายพี่น้อง เดี๋ยวไปกินผัดหมี่ต่อนะคะพี่น้องก็ นี้ทานข้าวเสร็จก็เลย เดินมาเวียนใหญ่มาทำธุระ แล้วก็เลยถ่ายรูปปู่ตากให้พี่น้องได้ชมนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ต้องไปด้วยพี่น้อง เอฟ ซี เสียงรถดังดัง แต่ร้อนร้อนพี่น้อง โอ้ย้อนแสงด้วยพี่น้อง ทานข้าวเสร็จก็เลยเดินมาข้างนอกมาทำธุระเลยมีภาพพี่น้องชมเลยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ไปเด้อพี่น้องภาพจะสั่นสั่นสั่นเลยนะคะ